จะเป็นไหม เป็นไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ
ไม่
อาม่าอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ทุ่งทานตะวันครับที่ ลพบุรีครับ
เฮ้ย อ้าวตอนนี้ มานั่ง ชิวๆนั่งแคมป์
ที่
ที่
ทานตะวัน
อาม่าอยากจะนั่งใกล้
ใบบางบาง
นั่งท่ามกลางธรรมชาติ จะไปไหนกะ
ก็จะไปทุ่งทานตะวันค่ะ
จะไปทุ่งทานตะวันเหรอคะ
ไอ้ตีบอกจะไปทุ่งทานตะวันค่ะ ไอ้ตั้งเห็นแล้วอิจฉาเดี๋ยวไปดูมันต้อง มาแวะปั๊มน้ำมันปตท.ค่ะ
แวะทำไมคะ
เข้าห้องน้ำค่ะ
อ้าเหรอคะ โอเคตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวดูก่อน ไม่มีบอก
ตอนนี้อยู่ที่อยุธยาและ
โอ้ตรงอยุธยาแล้วเหรอ
ครับผม
ดีจัง ดีดีดี
ตอนนี้อยู่แยกทุ่งมะขามหย่อง เดี๋ยวเราจะไป
ดีเลย
ไร่ทานตะวัน ที่เขาจีนแลลพบุรี ตรงแยกบางปะหันมีหลวงพ่อ
บางปะหันมีหลวงพ่อองค์ใหญ่
มากเลย แยกบางปะหันข้ามสะพานมาจากฝั่งนู้นละตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรเนาะหลวงพ่ออะไรนะ แยกวัดนาคโอเค แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นวัดนาค
ไปเรื่อยๆถึงแล้วเหรือครับโอ้โหหน้าขาวจั่วเลย
ใกล้จะถึงแล้วครับ
<laughs> หน้าขาวจั่ว
เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ย
นี่ไงโอ้ยพุทธตะวันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว
หมดหน้าฝนแล้วไง
เหี่ยวแล้วอันนี้ ลายนี้เหี่ยวแล้ว
ไป
โอเคถ้าเหี่ยวลายนี้เหี่ยวแล้วก็ยังไม่อ้าวเดี๋ยวไปดูไร่อื่นซิว่ามีอีกไหม
เอาไอ้สดๆมีหลายไร่ใช่ไหม
มีหลายไร่แต่ส่วนใหญ่ ก็แทบจะหมดแล้วล่ะ
โอ้มันสวยนะ
เนี่ย อันนี้พอไหวไหมครับคุณแม่
ถ้าเด็กอะ พอไหวครับแต่ไม่ลงครับ
ไม่ลงแล้วเหรอ
ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไร
มันก็ไม่ได้สวยมากเนาะ
ใช่ มองก็พอ
มันเริ่มแรงละ
พอลงไปก็ดูแค่นี้เอง โอ้ยซ้ายมือเสียดายเนาะนี่เขามีถนนเข้าไปด้วย
แปลงหนึ่งแปลงสอง
สวยนะเนี่ย โอ้ฝนต้องมาสักหน่อยถ้าไม่มานี่
ไม่นี่เขาคือเขาถึงกำหนดนั่นแล้วเขาปลูกมาตั้งนานแล้ว
เหรอ
แล้วหมดกำหนดแล้วเนี่ย
เก็บดอกเก็บเมล็ดแล้วนะ
ฮะเขาเก็บละแห้งละ
ปลูกยอดเลยนะเป็นแนวเลย
อ่ะ เดี๋ยวไปจอดตรงนี้หน่อย
ร่มเย็นเลย ชัดเลย
ก็เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ใต้เนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยร่มเย็น
ผม เดี๋ยวลองไปเดินดูหน่อยนะครับ
เดี๋ยวมาลงมา
อาม่าลงบ้าง ทุ่งดอกทานตะวันสนามโดดร่ม2แปลง2
เป็นล้านนะ
อาม่าลงไปแล้ว ถอดเอาไหม ถอดเอาดิจ้ะ ก็ไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่ก็ถ่ายหันหน้ากันอาม่ามาเที่ยวไหนครับ
เที่ยวลพบุรี ดอกทานตะวันสวยมากเลย
นี่
ครับ
อันนี้เริ่มจริงๆแล้วเริ่มเหี่ยวละเริ่ม
ถ้าอาทิตย์ก่อนสงสัยนะ
ใช่
โอ้ดีอ่ะต้นไม้อ่ะโอ้
ช่วงปีใหม่จะสวย
ต้นไม้ดีมากเลยนะเนี่ย ต้นอะไรนะเนี่ย
ต้นไม้ไง <laughs> นี่น่าจะใส่ป่ะเนี่ยไม่รู้
ไม่ใช่ใส่ก็ค่อยใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
โพ ก็ไม่รู้ เดี๋ยวอาม่าจะ
เดี๋ยวนะครับ นั่นแน่
ส่งเดี๋ยวก่อนนี้เคยไปถ่าย <laughs> ไม่
อาม่าอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ทุ่งทานตะวันครับที่ ลพบุรีครับ
เฮ้ย
ต้นไม้ใหญ่สวยมากเลยที่ข้างทางด้วยดอกทานตะวันก็สวย ปลูกเป็นแนวเลยนะเนี่ยนี่ปลูกเป็นแนวนะเนี่ย หลุมละ2 ต้น 3 ต้น
อ่ะมองหน่อยมองกล้องนิดหนึ่ง โอเค อ้าวตอนนี้ มานั่ง ชิวๆนั่งแคมป์
ที่
ว่าจะต้มกาแฟซะหน่อย
ต้มกาแฟ
จริงๆอันนี้เป็นกาแฟแบบกาแฟ บดคั่วอัดบด แล้วก็มา
ต้องอัดบดก่อน
เข้า ใช่แล้วก็มาใส่ในนี้ ใส่ผงกาแฟในนี้ แล้วก็ใส่น้ำในนี้ ใส่ปุ๊บ อันนี้ก็หมุนเข้าไป ตึ๊ดตึ๊ดแล้วพอมันเดือดมันก็จะพ่นน้ำขึ้นมา แล้วมาอยู่ในนี้
ทำให้ กาแฟลงมาทางนี้
ใช่ แต่นี้ต้มน้ำร้อนว่าจะต้มน้ำร้อนเฉยๆแล้วมาชงกิน ก็ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อย่าเลอะ ทานตะวัน อะไรวะ
ไร่เปรมปรีมีหลายไร่มากอันนี้ยังสวยอยู่นะ ยังพอยังใช้ได้อยู่แต่ว่า พรุ่งนี้ก็ยังไม่รู้จะ เสาร์อาทิตย์นี้ก็คงไม่ถึงแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน
โอ้นี่มากันหลายคนนะ
อืมใช่นี่เข้ามา
ตรงนี้มาตรงนี้ไม่เหมือนเราตรงนั้นสบายโอ้นี่เป็นบ้านคนนะเนี่ย ไม่ใช่บ้านของข้าราชการโอ้มีบ้านหลายบ้าน เออน่าสนุกอยู่แถวนี้
เชิญครับคุณนาย
ครับผมจ๋า
คุณนายแวะกินข้าวกลางวันหน่อยนะครับ
ครับผม รอบๆตรงนี้เนี่ยนะ อันนั้นมีงัวด้วยมีม้ามีม้า
นี่ร้านชื่อพิคารูแคมป์ อยู่ตรงอ่างซับเหล็ก ที่จอดรถร่มดิ
เออ เอาป้ายนี้ดีกว่านะ
อาแม่อยากจะนั่งใกล้
ใบบางบาง
นั่งท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ร้อนหรอครับ โอ้มีเปลให้นอนด้วย
เทบานเลย เดี๋ยว อีกทีก็จะมาพัก เออ
เข้าใจคิดเหมือนกันนะเนี่ย ที่จอดรถนี่โอ้โห ร่มมากเลย เป็น บรรยากาศ เนี่ยปลูกต้นไม้สองแนว แนวนี้ เป็นหลัก แนวนี้มาปลูกอีกทีเบนหาแสง อย่างบอกเลย ไฮเทคนะเนี่ยใช้สแกนออเดอร์สแกน QR code แล้วก็หาออเดอร์ในออนไลน์เลย อย่าฉี่รถล้อนะ
นี่สบายดีไหมครับ อุ้ย <laughs> กินยังไงวะ โอ้โห โอ้โหโหดจริง
ดูดแป๊บเดียวหมด
ๆ
<laughs> ดูดโหดมาก
ดูดโหด โดดเข้าใส่ไง โอ้แล้วเองก็กินนมนี่มันลำบากนะกินหญ้านะมันก็หาง่ายหน่อยเนาะ ปบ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 กวนแล เออ
แล้วก็มีเต่าด้วย อาม่าเลี้ยงเต่าอยู่
มาเลี้ยงเต่ากัน
<laughs> มาเลี้ยงเต่าอยู่
เออ น่ารักจังของที่นี่
ของที่นี่บอกแล้ว
ที่รถจะรีบ
ไม่ค่ะ ของที่นี่
เฮ้ยน่ากินจัง
เมื่อก่อนเขามีสองตัวก็หายไป
อ๋อ
เขาบอกมี4ตัวเลยด้วยซ้ำนะ เมื่อกี้หมอเขาบอก
ตอนหนูมาแรกๆเลยเห็นสองตัว
เดินหายไปมั้ง
ปล่อยแล้วหายไปเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เลยต้องผูกไว้
แล้วไปกินยังไง
หนีเที่ยวไม่ยอมกลับ
เอออ่ะ เอาให้มันเต่ากิน
ระวังกัดมือนะ
เขาไม่
<laughs> ทางไปห้องน้ำ นี่อ่างล้างมือ ธรรมชาติดีจัง ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย โปร่งโล่งของแท้อันนี้ <laughs> โปร่งโล่งของแท้โอ้มีฝักบัวอาบน้ำด้วยได้ด้วย เขาเป็นแคมปิ้งด้วยป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ รังนกกระจาบด้วย
เอาฟางนี่มาให้อะไรกินนะแพะ
ไป พิราคู
กุ๊กไก่ กุ๊กไก่กุ๊กไก่
มีขี่ม้าด้วย
ขี่มาขี่ด้วย
เนี่ย
พัดนะ ขี่ไหม
<laughs> ไม่เอาแล้ว
งูจับมึง มันต้องเย็นเย็น มันหลังขึ้นมาเย็นเย็น
ถ่ายรูป
แล้วขึ้นมาขี่ม้าแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูป50แต่ถ้าจะขี่ม้าเนี่ย500ต่อชั่วโมง
โอ้
แวะเข้าทางวัด วิ่งมาทางวัดพระพุทธบาทด้วย
ทานข้าวเสร็จผมก็ขับรถกลับบ้านเลยนะครับ ก็เป็นอันจบ One Day Trip เที่ยวทุ่งทานตะวันเขาจีนแลที่ลพบุรีนะครับ ทริปนี้ผมขับรถไปทั้งหมด 311 กิโลนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบ แล้วก็สวัสดีครับ